안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Onmyoji นะคะ ก็ ปิดอัปเดตอีกเช่นเคยนะคะ ก็ late มาอีกแล้วนะคะ <laughs> มาทุกพุธเลยนะคะ late up นะคะ สำหรับสรุป เดี๋ยวเราไปดูก่อนเราจะพูดว่าสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 20 เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็น dark อุ้ย skin น้องประวานนั่นหรอ อยากซื้อจังเลยอ่ะฉันก็อยากปั้นน้องนะคะทุกคน แต่แบบตอนนี้ก็ยังติดอยู่ อุ๊ย daddy มานะคะทุกคน อัพ new สกิยามิใหม่นะคะ SR เนาะเลิศ แล้วก็จะเป็น เทศกาลแล้วก็มีการอัญเชิญใหม่นะคะ <coughs> เนาะอีเวนต์ประมาณนี้นะคะสำหรับ patch นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างก็ขอขอบคุณคุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand อีกเช่นเคยนั่นเองค่ะ ปิดอัปเดตตั้งแต่บ่าย 2ถึง 4 โมงเย็นนะคะ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือ การเรียกอัญเชิญแบบใบไม้ร่วงนะคะ Autumn เหรอ Autumn ระยะเวลากิจกรรมนะคะ หลังอัปเดต 20 ตุลาถึง 1 พฤศจิกายนใช่ไหม ก่อนเที่ยง รายละเอียดกิจกรรมนะคะเลือกชิเกยามิ SP หรือ SSR 1 ตัวเป็นตัวหลักนะคะแล้วก็ชิกายามิ SP กับ SSR ตัวอื่นๆอีก 6 ตัวเป็นตัวรองนะคะ จำนวนทั้งหมด 3 ครั้ง ก็คือหลัก 1 รอง 2 นะคะ โดยตัวเมนหลักนั้นเพิ่มโอกาสที่จะได้เป็นตัวที่เลือก 15% เมื่อได้รับชิกิยามิ SSR หรือ SP 1 ครั้ง แล้วก็เลือกได้ถึง ไม่มีคาโช SP กับมิงเร SP นะครับ อันนี้แหละเธอ ฉันว่าจะกดอยู่แต่ว่าฉันก็ตัดสินใจยากว่าใครจะเป็นเมนนะ มีหลายตัวมากเลยที่เราต้องทำนะยามะเอยยูกิเอยนะ แล้วก็ซับนะคะ เพิ่มโอกาส ได้เป็นตัวที่เลือกนะคะ 5% เมื่อได้รับชิกิยามิ SP หรือ SR 2 ครั้งเลือกได้ทุกชิกิยามิเลยนะคะอันนี้ rate up นี้ไม่ได้เพิ่มอัตราการออกชิกิยามิ SSR กับ SP นะคะแต่เป็นการเปิดออกตัว ละคร SSR กับ SP จะมีโอกาสเป็นตัวที่เราเลือกใน list สูงมากนะคะหากโบนัสอัญเชิญที่เลือกยังอยู่ ถึง 500 ครั้งจะเพิ่ม rate เลือกตัวเป็น 30 และ 60 โอ้ละ10นะคะอุ๊ยหรอ อุ๊ยฉันยังอยู่นะเนี่ย การันตีปะการันตี50 500ปะใช่ไหม จริงหรอ เรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้ทุกคนคอมเมนต์ขยายความนะคะนี่ฉันถ้ามันใช่ก็คือดีนะ แล้วก็มีการันตีชิกิมิ SSR กับ SP แบบสุ่มครั้งที่ 60 นะคะ หากเปิดระหว่าง 1-50 ใบ จะเริ่ม 1 ใหม่เนาะ ก็เป็นการันตี 60 ใบเนาะ ถ้าออกปุ๊บก็รีนับ 1-60 ใหม่นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ หากโบนัสเรียกตัวครบแล้วโบนัสการการันตีก็จะหมดลงด้วยนะคะ อุ๊ยอยากมีตลอดอะการันตี 60 ใบ มีของรางวัลอัญเชิญนะคะจำนวนครั้งแบบขั้นบันไดเนาะ แล้วก็มีอัญเชิญชิกิมิครบ 100 ครั้งการันเตอร์ทูการันตีนะคะ SR ตัวใหม่นะคะ 1 ตัวเนาะ ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ หากอัญเชิญชิกิมิยันใบฟ้าหยกแดงหรือยัน AR นะคะ ทุกการอัญเชิญมีโอกาส 3% ที่จะลุ้นรับใบ skin SP นะคะ รับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ หากไม่ได้เลือกในกิจกรรม สิ้นสุดกิจกรรม ระบบจะสุ่ม skin แล้วก็ส่งให้ในจดหมายหลังจบกิจกรรมนะคะ โอ้โห รายละเอียดอื่นๆ สามารถดูได้ในเกมนะคะ อันนี้ดีนะเผื่อคนลืมก็สุ่มให้ได้ ก็อย่างน้อยก็ดีอ่ะ มันก็ไม่เสียเปล่านะคะ โอ้ ดีจังทำระบบดีนะเนี่ย อย่างที่2ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็เป็นงานเทศกาลเฮอันนั่นเองค่ะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ ฟาร์มดัน Stamina Event นะคะ หลังอัปเดตนะ 20 ตุลาถึงวันที่ 27 ก่อนเที่ยงนะ มีมินิเกมไพ่ฮานาฟุตะนะ นี่ฮานาฟุตะ แล้วก็หลังอัปเดตนะคะ 20 ตุลาถึง 1 พฤศจิกายนนะคะ ก่อนเที่ยง เป็นร้านค้าเนาะ แล้วก็หลังอัปเดต 20 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายนนะคะ ก่อนเที่ยง อ๋อ ผิด อ่ะ อันนี้จะเป็นดันนะคะ ส่วนนั้นที่ 1 พฤศจิกายนนี้คือมินิเกมร้านค้าเปิดถึงวันที่ 3 นะคะทุกคน โอ้ กิจกรรมให้ทำฟาร์มถึงวันที่ 27 ตุลานะ อู้ 7 วันเองหรอ รายละเอียดนะคะ ฟาร์มดันกิจกรรม Stamina Event นะคะ dungeon มีระดับความยาก 1-10 ขั้นนะคะ สามารถปลดล็อกชั้นได้โดยชนะภายใน 10 turn เท่านั้น อุ้ยแรงมาก 10 turn อีกแล้วหรอ ทำไมต้อง damage check ขนาดนี้ล่ะ ระหว่างที่ฟาร์มสามารถเรียก แล้วก็สลับเปลี่ยนโหมด เป็น Soul หรือว่าจะเป็น EVO หรือว่าจะเป็น Coin หรือว่าจะเป็น EXP นะคะ Stamina น้ำชาเนาะ มีให้วันละ 30 ซื้อเพิ่มในร้านค้าได้อีก 30 เก็บได้สูงสุด 100 นะ ดองได้นะ ระยะเวลากิจกรรมหลังอัปเดตวันที่ 20 ตุลาถึงวันที่ 27 ตุลาก่อนเที่ยงนะคะ ในส่วนของมินิเกมไพ่ฮานาฟุตะนะคะ เล่นมินิเกมนะคะ สะสมรับของรางวัลนะ ระยะเวลากิจกรรมหลังอัปเดตวันที่ 20 ตุลาถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ พฤศจิใช่พฤศจิสิ แล้วก็เป็นร้านค้าเนาะสะสมเหรียญของรางวัลที่ได้รับ จากการเล่นกิจกรรมนะคะ แลกซื้อ ไอเทมในร้านค้า รางวัลมีสุ่มชิกิมี SP กับ SR อู้เหรออุ้ยแจกเลยเหรอดารุมะดำนะกรอบเฟรมพิเศษแล้วก็ skin อ๋อ skin น้องอยู่ในนี้เหรอ ของน้องประวานนะคะดาร์กโอซี่โอเซียนนะคะ ระยะเวลากิจกรรมหลังอัปเดตนะคะ20 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายนเนาะรายละเอียดเต็มสามารถดูได้ที่นี่นะคะหรือว่าไปดูที่เพจของคุณมูลได้เลยนะคะตรงนี้เนาะมากดดูลิงก์ได้เลยนะคะทุกคน ส่วนอันที่3นะคะก็จะเป็น Good Luck Select Soul Drop Event นะคะฟาร์มเรื่องมิตมามาอีกแล้วนะคะ วันที่ 23 นะคะตุลาเนาะอันนี้มา 23 นะไม่ใช่มาวันนี้นะ แล้วก็ถึงวันที่ 25 นะคะตุลา ก็ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะทุกคนที่ฟาร์มดันมิตามะสามารถเลือกได้4แบบตาม option เนาะฟาร์มได้สูงสุด 20 ครั้งต่อวันนะคะ ประมาณนี้อันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะมาบ่อย ก็มีแก้ไขบั๊กแล้วก็ภาษาอื่นนะคะที่เขาไม่อยากแจ้งให้เราได้ทราบแต่เราก็ไม่ต้องทราบแต่เขาก็แก้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะอ่ะไปดูซะหน่อยละกันว่ามันเป็นจังได เป็นจังไดละเนาะความหัก อ๋อนี่เราเทศกาลมาอีกแล้วเหรอ รายละเอียดน้ำชานะคะใบสะระเน่วะสั้นอันนี้คือเมาชาเหรอใบสะระเน่นะเธอแปลไทยคิดดูสิ <laughs> ใบสะระเน่ สกุลเงินของตลาดกลางคืน ในมาร์เก็ตหนึ่ง นี่นะคะ นี่หรอที่เราต้องสู้แรงนะ ใช้ นี่นะคะน้ำชา1แก้วนะ เลือกได้ว่าจะเอาของรางวัลแบบไหนเนาะ โอเคดี ยิ่งระดับความเมามากเท่าไหร่ <laughs> รางวัลก็ยิ่งหรูหรามากขึ้นนะคะทุกคน หากคุณเคลียร์ภายในสังคมจะได้รับป้ามุ่นโอเคประมาณนั้น ภาพรวมของหยินหยาง ความแข็งแกร่งท้าทายใช้ซูชิ2อันหรอจำนวน10รอบ เป็นมินิเกมที่คล้ายกับระบบฮานะ ฟุตะนะมีการทั้งหมด4สีคุณจะสามารถสร้างตั๋วได้ด้วยการรวมไพ่ในมือของคุณกับไพ่ทั่วไปที่มีสีเดียวกัน หากคุณทำตั๋วคุณจะได้รับคะแนนโดยรวมโดยในเป้าหมายตั้งถิ่นฐานทางขวาโดยทั่วไปแล้วจะคำนวณเป็น2 point ต่อแผ่น อาชูราทากิยาชะ คาโช ฟุเกสึ เพียง4แต้มเบิ้ล เล่นยังไงอะระบบนี้ มันบอกว่าเป็นสีเดียวกันใช่ไหม คุณสามารถสร้างโดยการรวมไพ่1ใบในมือของคุณโดยกับไพ่ทั่วไป1สีนะคะ อ๋อ ก็แบบนี้ปะ สีน้ำเงินสีแดงตึ๊บปะนี่หรอ 2 point 3 point เหรอ แค่โตะโตะเหรอ เลยไม่เป็นอ่ะ สามารถเรื่องราวโดยเฉพาะ ได้นะ มีเรื่องราวตั้งได้รวมกัน3ใบขึ้นไป ดังนั้นคุณสามารถคิดสร้างได้โดย อ๋อโอ้ยอันนี้รอในเกมนะคะ หรือไม่ก็รอแปลไทยมานะคะ อันนี้แปล Google Translate ไง ใน turn ที่ 5 และ 10 คุณสามารถใช้การ์ดพิเศษได้เพียง1ใบเพื่อช่วยคุณได้รับคะแนนตัดสินใจว่าจะใช้ ใบเลือกเก็บเงินตามสถานการณ์ทางการเงินของคุณอ๋อมีบัฟพิเศษมาทุก5 turn กับ 10 นะคะ รายชื่อการ์ดที่มีประสิทธิภาพนะคะ ผลเมื่อชำระ บิลชิเกยุมิจะเพิ่ม1 points อ๋อ แต่ละตัวจะมีความสามารถไม่เหมือนกันหรอ โห ส่วนอีดัง3ตัวนี้ก็คืออะไร จะเพิ่ม1 point เพิ่มเติมนะคะ เมื่อใบแดงถูกตัดสินแล้วจะเพิ่มอีก2 point นะ อุ๊ย เก๋ น่าเล่นจังเลยอ่ะ เป็นระบบอะไรอ่ะ ต้องไปศึกษานะเธอ ดูมีความน่าสนใจนะระบบไพ่เนี่ย point สีแต้มจะหายากนะ อ๋อ ชุดพิเศษเรื่องนะคะ เรื่องราว รวมเรื่องราวเหรอ หนังสือสามารถยืนยันได้ในเกมโดยถูกซ่อนไว้จนกว่าจะออก สมาชิก มาสร้างชุดค่าผสมที่ซ่อนอยู่โดยเปรียบเทียบจากด้านล่างนะ นักร้องร้อยนก <laughs> เกลียดภาษาไทยมาก นักร้องร้อยนกว่าซ่าน 20 แต้มเลยนะจ๊ะ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ เพื่อนสนิท ของโอเอะยามะนะคะ ตัดมือปีศาจ <laughs> โอเอยามะนะ 1 โอเอยามะ 2 นะ ชาติทะเลนะคะ ชนชาติทะเลเหรอ Sea Nation หรือเปล่าอันนี้ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อนรักสวรรค์ เพื่อนรักวาซาน โอ้แต่นี้60เลยนะอีชนชาติทะเลเนี่ย ขอบอสูรเทพ พระเจ้าซูซึคายามะนะคะ สหายแห่งทะเล1 สหายแห่งทะเล2 สหายแห่งทะเล3 มีทะเลอีห่า ดินแดนแห่งท้องทะเล การเปลี่ยนแปลงของภูเขาโอเอะ1นะ โอเอะยามะโฮเฮน2 โอเอะยามะโฮเฮน3 พันธมิตรโอเอะยามะ ไอชูเทนคือโอเอะยามะหรอ โอเอยามะหรอ การต่อสู้ของภูเขานะคะ โอเอะนะ ศึกแห่งท้องทะเล นำเสนอผลงานลูกทะเล <laughs> อะไรวะนำเสนอผลงานลูกทะเลคืออะไร ที่เรียกว่าชีวิตชวัน พรหมลิขิตอันสุดท้าย ดอกไม้สามทาง ราชาแห่งป่า เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ก้อนเมฆสีขาวผู้พิทักษ์เทพแห่งสายลม บทใหม่เริ่มแล้ว ดาบแดง เก๋ ผู้สืบทอดเจตจำนงของอาราคาวะอะลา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 ความแค้นของกระดูกหนึ่ง <laughs> แปลตลกไปเลยอะโลกแห่งการว่าบเจ้าหญิงเงือก ก็เงือกไปเลยสิคะ พี่น้องเรซูเม่คืออะไรอะ ใต้ต้นซากุระแล้วหนึ่ง <laughs> คืออะไรแล้วต้นซากุระ ไฟที่แดงที่แผดเผาความคิดฆ่าตัวตาย นะ มันเยอะจังเลยอะ เยอะนะเธอก็มาลองอ่านได้นะเธอขำเดียตลกดีมัคคุเทศก์ใต้พิภพนะเอาซีมัคคุเทศก์แล้วหนึ่งล่าสุดผู้นำทางสู่ ยมโลกนะคะเป็นมัคคุเทศก์แล้วหนึ่งล่าสุด อาละวาดที่ศาลเจ้าหนึ่งอะไรคือเละนี่ขี้เมาหรอนี่คือไอ้พวกขี้เมาหรอไปอาละวาดทำไมก่อนหนึ่ง <laughs> บรรเลงความมืดดับความกังวลด้วย แอลกอฮอล์ เกลียดอ่ะฉันเกลียด แต่ก่อนนะมันมีเยอะมากนะคะทุกคนมาหาอ่านได้เนาะ เกลียดอะแปลตลกมากเลยนะอันนี้เป็นภารกิจประจำวันนะคะ ที่จะให้เหรียญใน market หรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจแต่น่าจะให้นะ ก็มาลองดูได้นะคะไม่ยากเนาะไม่ยากเนี่ย วันนี้มีแจกโอ้แจก5ดาวนะเธอ คูเก๋เก๋ไก่สไลเดอร์ อันนี้แลกรางวัลในร้านค้ากลางคืนนะคะ บัตรแลกเท่าไหร่อ่ะ เรามาดูนะว่า 250,000หรอ 800,000หรอ 800,000ได้ตัวนะคะ เว็บนี้เขาก็ทำดีเนาะ เขามาก่อนเราอะเนาะ อ๋อมีกล่องเหรอนี่มีกล่องตะบะด้วยนะ อุ้ยสกินน้องน่ารักน่ารักมากเธอ เลิศน่ารัก <laughs> นะ นั่นน้องนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตเนาะวันพุธที่ 20 ตุลาเนาะของเกม Onmyoji Thailand นะคะก็มีการอัปเดต rate up เข้ามาเนาะ rate up แบบ main หลัก 60 ใบนะแล้วก็เป็นชิกายิมิ ตัวใหม่ก็เข้ามานะคะใน patch นี้นะคะปู่เนาะแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นกันนะคะ feel กิจกรรมใหญ่เลยเนาะเพราะว่ามีแจกของรางวัลเป็นสุ่ม SSR แล้วก็มี skin ในนั้น skin พิเศษในนั้นด้วยเนาะดูเป็นกิจกรรมแบบตัวใหม่ดีจริงนะ ก็อย่าลืมมาเล่นมาหากันนะคะสำหรับโอเมลเนาะสามารถเข้าเล่นได้ตั้งแต่ 4 โมงนะคะหลังอัปเดตเป็นต้นไปได้เลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะก็ขอขอบคุณคุณ Puripong กันอีกสักครั้งนะคะที่มาแปลให้เราได้อ่านกันเนาะ ใครอยากอ่านเพิ่มเติมยังไงก็มาดูได้ที่โพสต์คุณ Puripong ใน Onmyoji ได้เลยนะคะก็จะมีลิงก์มีนู่นมีนั่นให้กดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้อีกนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าอันยอง